จีจ้า ญาณิน นางเอกสาวนักบู๊เปิดภาพล่าสุดของคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ สาวจีจ้านางเอกสายบู๊เจ้าของผลงานภาพยนตร์เรื่องช็อกโกแลต จีจ้า ดื้อ สวยดุ ปัจจุบันเป็นคุณแม่ของลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องเจเดนที่สวยเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะสำหรับจีจ้านั้นเธอเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ มีเชื้อสายไทย อังกฤษ และพม่าจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เริ่มต้นเข้าสู่วงการจากการเล่นละครเป็นตัวประกอบค่ะ ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดงในรับบทนำสายบู๊จากการสนับสนุนปรัชญาปิ่นแก้ว แล้วก็ยังมีผู้กำกับอีกมากมายค่ะ สำหรับเรื่องที่ทำให้เจ้าตัวมีชื่อเสียงมากๆ ต้องยกให้กับเรื่องช็อกโกแลตจีจ้า ดื้อสวยดุเลยละค่ะ หลังจากนั้นเจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้ไปพบรักกับเอเดนโรเบิร์ตน้องชายของพาเมล่าเบลเดน ในกองถ่ายละครเรื่องต้มยำกุ้งสอง จะเป็นยังไงสำหรับความรักล่าสุดของเขาที่ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ย แต่ความสวยก็ยังคงสวยใสเหมือนเดิม โดยเจ้าตัวแต่งงานใหม่กับกาซู แพ็กลิกแทง นักแสดงสตันท์แมนหนุ่มชาวเวียดนามที่เข้ากันกับน้องเจแดน ลูกชายของเธอเป็นอย่างดีเลยละค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมภาพกันค่ะ